ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 3 ดิฉัน นางมุลี รัตนวิสุทธิพันธ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางมุลี รัตนวิสุทธิพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ภูมิลำเนา อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เมื่อวันที่ 15 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 เลขรับตำแหน่ง 113623 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ 2. การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ 5. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน 1. การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน 2. การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน 3. การอบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการพัฒนาตนเอง 1. การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม 2. การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านการทำงานเป็นทีม โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทีม กิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ งานกิจกรรมนักเรียน งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย 2. การแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสม กับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น 3. มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ 4. การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ 5. การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู 6. การปฏิบัติตามกฎหมาย คุณธรรมจริยธรรม 1. การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด 2. การเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ 3. การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึง จารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน 4. การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึง จารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ 5. การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ 6. การต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม จรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง 2. การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบัน 3. การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง 4. การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน 5. การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ 6. รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค 7. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน 8. การไม่ประพฤติปฏิบัติที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน 9. การทำงานกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน 10. การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ในด้านอนุรักษ์ภูมิปัญญาและสิ่งแวดล้อม 11. การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน 3. มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น 4. มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง 5. เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน จิตวิญญาณความเป็นครู 1. การเข้าสอนตรงเวลาและสอนตรงเวลา 2. การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน 3. การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน 4. การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียน ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ 5. การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู 1. มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู 2. การมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ 3. ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ 4. การปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติ 5. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด และปลูกฝัง เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงาน และสังคม